สาเหตุหลักๆที่เราทำเค้กแล้วเป็นไตนะคะ สาเหตุหลักจะมีด้วยกันแค่4อย่าง จะมีด้วยกันแค่4ข้อนี้เองค่ะ เนย น้ำตาล นม ไข่ เราจะมาพูดถึงปัญหาหลัก4ข้อนี้ก่อนนะ เค้กเป็นไตนะคะ 1 ไข่ยังไม่ถึงกำหนด หมายถึงไข่เปลือกบางที่มีน้ำเยอะ จะออกมาเป็นสีขาวๆ อันนี้หยิบมาให้ดูนะคะ แต่ฟองนี้ยังไม่ใช่นะ ถ้าใช่นี่เขาจะบางมาก เปลือกไข่จะบาง เคาะออกมาแล้วจะมีน้ำเยอะ อันนั้นนำมาทำไม่ได้ เค้กเราจะเป็นไตค่ะ ตียังไงก็เป็นไต ต้องเลือกที่เปลือกไข่เป็นสีแดงๆอย่างนี้นะคะ ถึงเวลาออกแล้วอะ ไอ้ไข่ขาวๆเขาออกก่อนกำหนดค่ะ ไก่เขาไข่ออกมาก่อนกำหนด นมเย็นเกินก็จะทำให้เป็นไตค่ะ ถ้าเราหยิบออกจากตู้เย็นในขณะที่ยังเย็นๆแล้วเราเอามาผสมก็จะเป็นไต เนย ถ้าเราไม่จับไปละลายแล้วเราใส่เข้าไปตีเลย ก็เป็นไตเช่นกันค่ะ ถ้าในกรณีเราตีไม่เนียนนะคะ ตีเค้กนี้จะต้องเนียน น้ำตาลทรายเช่นกันค่ะ ทางที่ดีก็คือเลี่ยงน้ำตาลที่เป็นอย่างนี้ ใช้น้ำตาลป่นแทนนะคะ ใช้ไอซิ่งแทนจะง่าย มีด้วยกันแค่4ข้อนี้เอง สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำเค้กเนยสดกันนะคะ อันดับแรกเรามาดูเวลาเลือกไข่ก่อนค่ะ เพราะไข่เนี่ยถ้าเราได้เป็นไข่ขาวๆเปลือกบางๆ อย่างนั้นคือไข่ที่เขายังไม่ครบกำหนดที่ไข่มันจะออกจากไก่นะคะ ต้องระวังตรงนั้นนะคะ อันนั้นแหละที่จะทำให้เราเป็นไต เนย เย็น ก็จะเป็นไต นมเย็นจัดก็จะเป็นไตเนาะให้ดูสีแบบนี้นะคะ เปลือกไข่จะหนาๆอ่ะอย่างเงี้ยได้ อย่างเงี้ยได้ อย่างเงี้ยได้ สีเขาจะไม่เหมือนกันหรอกเนาะ แต่ถ้าไข่ที่เขาออกก่อนกำหนดนะคะ เปลือกเขาจะบางๆ สีเขาจะออกขาวๆ อันนี้ก็ยังไม่ใช่นะ มันไม่มีวันนี้หาให้ไม่ได้ เขาจะออกขาวๆแล้วค่ะ แล้วก็เปลือกบางๆบางๆบางๆ เวลาเราเอามาเคาะออกมาดูแล้ว เขาจะมีน้ำอ่ะ เป็นน้ำอ่ะ ไม่เป็นเยื่อๆขาวๆ อันนั้นก็จะทำให้ขนมบัตเตอร์เค้กเป็นไตได้ เค้กตัวนี้ถ้าทำเสร็จแล้ว อบเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เขาเซ็ตตัวอีกสักวันหนึ่งแล้วค่อยเอามาทานนะคะ พักไว้ให้เย็นดีแล้วเราก็แพ็คสนิทเข้าตู้เย็นพออีกวันหนึ่งเราก็เอามาหั่น อย่างนั้นจะอร่อยมาก เราจะมาเริ่มที่แป้งสาลี แป้งสาลีที่เราใช้ก็อีกนะคะ เราไม่ได้ใช้แป้งเค้กหรอกนะ เราจะใช้แป้งตัวนี้ตัวเดียวนะ มันง่ายต่อการที่เราจะทำถ้าทำไม่ได้แล้วเราจะบอก เราใช้แป้งตัวนี้ค่ะใช้แป้งซาลาเปานั่นแหละ เราจะซื้อแป้งซาลาเปาไว้เยอะเพราะที่บ้านจะทำแต่ซาลาเปาบ่อยๆเนาะ มีแป้งสาลีเมื่อกี้ที่ให้ดูคือกิเลนเหลือง110กรัมนะคะ ไข่ไก่จะใช้เพียง3ฟองอันนี้เอามาให้ดูว่าไข่ขาวนะ ไข่ไก่เบอร์1นะคะ3ฟอง น้ำตาลป่น ชอบหวานก็เพิ่มเอานะเราใช้แค่90กรัมนะคะ น้ำตาลป่น90กรัม เนยละลาย90กรัมนมสด55กรัมเกลือป่น3กรัม เอสพี 8กรัม แล้วก็กลิ่นวานิลาแค่นี้เองค่ะ กลิ่นวานิลานี่ก็สัก1ช้อนชาก็ได้ถ้าชอบหอมกว่านั้นก็เพิ่มเอาค่ะเพิ่มเอา เราจะนำเนยนี้กับนมนี้ไปละลายก่อนนะคุณจะละลายแบบไหนก็ได้เข้าเว็บก็ได้ค่ะหรือจะเอาใส่ในน้ำร้อนจุ่มเอาไว้ก็ได้ ของเราเราใช้แบบนี้ แบบนี้ค่ะ ใส่ลงไปในกระทะแล้วก็ปิดครอบ แบบนี้ พอเขาเดือดปั๊บเราก็ปิดไฟแล้วปล่อยไว้อย่างนี้แหละ ไปต่อค่ะ พาทำแบบง่ายๆเลยนะคะ ไอซิ่งน้ำตาลป่นไอซิ่งกับแป้งเทลงไปเลยค่ะ เกลือป่นใส่ลงไปเลย ไม่ต้องใส่ผงฟูนะคะไม่ต้องใส่เบกกิ้งโซดาไม่ต้องใส่ผงฟูอย่างนี้ก็ได้แล้วค่ะนี่ก็ใช้ได้ แล้วร่อน2ครั้ง พอได้แบบนี้แล้วใส่ไข่เลยค่ะ จะให้ปลอดภัยก็เคาะใส่ชามเช็คก่อนนะคะกลัวไม่สดนะ แต่นี่ของเราเอาจากฟาร์มสดค่ะ เช็คก่อนจะดีที่สุด พีค่ะ วานิลาก็กะเอานะคะ ประมาณสักช้อนชาอย่างเงี้ยค่ะ ชอบหอมก็เพิ่มไปได้ หรือจะใส่เป็น กลิ่นเนยนมกลิ่นนมเนยก็ได้เช่นกันค่ะ คนส่วนผสมสักนิดนึงเดี๋ยวเวลาเรานำไปตีจะได้ไม่ฟุ้งใส่หน้าค่ะจะได้ไม่ฟุ้งกระจายนะ แล้วเพิ่มความไวเลยค่ะ ปาดให้ทั่วค่ะผสมให้เข้ากัน ลดเป็นตีช้านะคะ ลดเป็นความเร็วช้าสุด ไปสักแป๊บหนึ่งค่ะไล่ฟองอากาศออกเพื่อให้เนื้อขนมเราเนียน เคาะนิดนึงนะคะ เตาเราร้อนดีแล้วยกขึ้นเลยค่ะ ยกขึ้นอบได้เลย 175 60 นาทีนะคะ เดี๋ยวเจอกันตอนขนมสุกค่ะ พักเขาไว้แบบนี้ขนมเย็นตัวดีก่อนค่ะ แล้วก็ห่อเก็บไว้นะคะ ห่อเก็บไว้สักวันหนึ่งให้เขาเซ็ตตัวแล้วถึงจะนำมาหั่น เค้กเราจะฉ่ำมากและอร่อยค่ะ เนื้อจะประมาณนี้ค่ะ เนื้อเขานะคะ ประมาณนี้ค่ะ เค้กเนยสด บัตเตอร์เค้กค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกแชร์ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ